อืมต่อมาแล้วก็ อืม อ๋อจะขีดทำไมวะเนี่ย พอเราหาเสร็จปุ๊บไอ้ตรงเนี้ย Q ก็จะได้เป็น Q ใหม่ จะได้เป็น คิว หนึ่ง ใหม่กับ คิว ศูนย์ ใหม่ อืมเรามาดูกัน จากไอ้ตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเราต้องมาดูว่าถ้า คิว หนึ่ง เป็นศูนย์ คิว ศูนย์ เป็นศูนย์ ตรงนี้แล้วก็ x เป็นศูนย์ คิว หนึ่ง ใหม่จะได้อะไร เรามาดูไอ้วงจร exclusive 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 ก็คืออย่างนี้ วงจรรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อืม ใช่ไหม exclusive คืออะไร ก็คือถ้าเกิดเป็นศูนย์ ศูนย์เหมือนกัน output ก็จะตอบศูนย์แต่ถ้าเกิดศูนย์ หนึ่ง เป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเป็นศูนย์ ก็คือเหมือนกันเหมือนกันเป็นศูนย์ต่างกันเป็นหนึ่ง โอเค ใช่เปล่าไม่รู้ ใช่มั้ง ถ้าไม่รู้ก็ต้องมาพิสูจน์ อ่ามาดูให้ คิว หนึ่ง เป็นศูนย์ที่อันนี้อันนี้ให้เป็น Q ตัวแรก คิว หนึ่ง อันนี้อันนี้อันเดียวกันนะต้องเขียนในช่องเดียวกัน คิว หนึ่ง คิว ศูนย์ อันนี้เขียนผิดขีดมา แล้วก็ ที่ คิว หนึ่ง เป็นศูนย์ คิว หนึ่ง เป็นศูนย์ ดูตัวแรกก่อนดูที่ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง เป็นศูนย์นะ คิว ศูนย์ เป็นศูนย์อ่าเขียนผิดอีกแล้ว คิว หนึ่ง เป็นศูนย์ คิว ศูนย์ เป็นศูนย์ ศูนย์ exclusive ศูนย์เหมือนกันเป็นศูนย์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไอ้พจน์เนี้ยเป็นศูนย์ ศูนย์นะแล้วก็ที่ x เป็นศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ ศูนย์กับศูนย์เป็น ศูนย์เหมือนกันเป็นศูนย์ ได้ตัวแรกแล้ว แล้วทีนี้ ต้องเอาตัวที่สองตัวที่สองก็คือ คิว ศูนย์ ใช่ป่ะ คิว ศูนย์ แล้วต้องเขียนข้างๆ คิว ศูนย์ ก็คือไอ้ตัวนี้แหละแต่มันเอามาบาร์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เราได้เป็นศูนย์ใช่ไหม ตอนนี้เอาบาร์มันก็กลายเป็นหนึ่งใช่ป่ะ ศูนย์บาร์เป็นหนึ่ง อ่ามาดูอันที่สองถ้าใครยังไม่เข้าใจ ก็ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อ่ามาดูตัวที่ที่ตัว คิว หนึ่ง ก่อน ศูนย์ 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 ศูนย์เหมือนกันเป็นศูนย์ x เป็นหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งต่างกันเป็นหนึ่งใช่ป่ะ อืม แล้วไอ้วงจรข้างบนน่ะ คิว หนึ่ง เนี่ยมันเป็นหนึ่ง แล้ว คิว ศูนย์ คิว ศูนย์ ก็คือเอา คิว หนึ่ง เนี่ยมาบาร์ใช่ป่ะก็กลายเป็นศูนย์ ทีนี้ศูนย์ หนึ่ง ดูที่ คิว หนึ่ง ก่อนศูนย์ หนึ่ง ต่างกันเป็น หนึ่งใช่ป่ะ แล้ว x x เป็นศูนย์ ต่างกันเป็นหนึ่ง x เป็นศูนย์ก็เป็นหนึ่งกับศูนย์ต่างกันเป็นหนึ่งใช่ป่ะก็เขียนหนึ่ง แล้วก็ดูง่ายๆเลยแล้วไม่ต้องคิด จาก คิว สอง จาก คิว ศูนย์ เนี่ยเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็คือไม่ต้องคิดใหม่ ไอ้ตัวนี้ก็คือการเอาไปบาร์ใช่ป่ะ คิว หนึ่ง เราหาได้เราจะหา คิว ศูนย์ ได้โดยการเอาไปบาร์เพราะฉะนั้นไอเนี่ยจากหนึ่งก็เอาไปบาร์ก็กลายเป็นศูนย์ อันนี้คือ คิว ศูนย์ นะ คิว ศูนย์ ก็เอามาใส่ตรงนี้ อ่าส่วน